สวัสดีครับพบเราครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม มาดูกันนะครับพี่ฟิล์มจะแอบเอาสุพรรษาไปไหนครับผม แก้โซ่เองนะครับวันนี้ โอ้ ช่วงนี้พี่ฟิล์มกำลังฝึกนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้ไปเรียนนะครับผม ก็ฝึกให้พี่สาวนะครับผม ฝึกการมัดโซ่นะครับเอาแต่การมัดโซ่ให้มันรอดก่อนครับผม แก้น้องไปไหนนี่
ไปเดินเล่นค่ะ
แก้เองเลยนะ โอ้โห
เฮ้ยมากัดกันน่ะ เฮ้เฮ้ ฮัลโหล
สุภาษาห้ามแล้วสุภาษาห้าม
เฮ้
วันนี้นะครับผม เราก็จะพาน้องสุพรรษาไป วิ่งเล่นกันนะครับแต่ว่า คุณพ่อไม่อยู่นะครับผม คุณพ่อไป แห่วันนี้นะครับที่ว่าไป แห่อยู่บ้านจินดา มานะครับผมแล้วก็ ปวด ปวดแล้วนะฟิล์ม ปวด แล้วคุณพ่อปวดหลังอย่างแรงครับผมจน ทำอะไรไม่ได้นะครับ คุณแม่ก็เลยพาขับรถไปหาหมอเลยครับผม ก็ ไปนานแล้วครับผมยังไม่มาเลยครับ ผมก็เข้าเฝ้าบ้านรอครับผม ทำงานเรียบร้อยแล้วครับก็เลยพาน้องสุพรรษามาเล่นนะครับ คุณพ่อปวดหลังมากครับผม จนผมได้เปลี่ยน เปลี่ยนคนขี่นะครับ ตอนกลับนะครับตอนแรกคิดว่าแต่คุณพ่อจะขี่นะครับ ตอนกลับมาคุณพ่อบอกว่าไม่ไหวแล้ว ให้ผมเปลี่ยนครับผม โอ้โห คุณพ่อตอนนี้ไปฉีดยาแล้วครับ จะได้หายนะครับ คุณพ่อบอกว่าน่าจะยกของหนักนะครับ คุณพ่อเขายกแยงใส่หลังช้างนี่นะครับ แต่ว่าเขาน่าจะยกผิดท่านะครับผม เลยพลาดนะครับ โอ้โห สุพรรษา เดินไม่รอเลยนี่ อันนี้ไม่ถึงเวลากินหญ้านะครับผม ก็ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะครับภาพกำลังสวยผมช่วงนี้ <coughs> มอมแมมนะครับผมเจ้าตัวมอมแมม
สิมานี่
<laughs> ดูหางกอดพาวิ่งเลยครับ โอ้ไปแล้ว คิดไปคิดมานะครับผมสุพรรษาก็ แปลกนะครับผม เพราะว่าช้าง เกือบทุกเชือกเลยก็ว่าได้ครับผม ปกตินี่จะต้องมีคนขี่นะครับหรือไม่ก็มีคนจูงนะครับแต่นี่ดูว่าผมเดินตามลำพังนะครับเหมือน แบบอิสระนะครับโอ้โหดูครับ แล้วเดินแล้วไม่วิ่งไปไหนนะครับผมเดินอยู่แต่กับพี่สาวนะครับผม โอ้โหจะว่าไปก็แปลกนะครับ ดูนะครับ ช้างอะไรแตกต่าง กว่าเพื่อนเขาเลยนะครับผมสุพรรษา ติดพี่นะครับโอ้ดูครับวิ่งแล้วครับ โอ้โห น่ารักจริงๆครับผมสุพรรษา ก็ว่างๆก็มาเยี่ยมชมก็ได้นะครับผมช่วงนี้เหงามากครับผม ช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครมานะครับผมเหงามากครับผม มาเที่ยวพาพาไป อาบแม่น้ำชีบ้าน ภูดินไป ลอดเอ้ยลอดท้องช้างแล้วก็ ไปลอดอุโมงค์ป่าได้นะครับผมยินดีต้อนรับนะครับผม มาได้นะครับเหงามากครับช่วงนี้ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครมาเท่าไหร่นะครับ มาได้นะนะครับเดี๋ยวเราจะ จัดช้างจัดอะไรให้เรียบร้อยเลยครับผมพาไป เที่ยวชมวิวบรรยากาศนะครับ เล่นน้ำนะครับ ถ้าหรือ ใครอยาก เอาข้าวไปกินข้าวปลาก็ได้ครับผมกินกุ้งย่างกุ้งกินเท่านั้นนะครับ ได้เสมอนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับ โอ้ตากลับบ้านแล้วฟิล์ม ฟิล์ม ตากลับบ้านแล้ว พาสุพรรษาไปขังตาไว้ดีกว่า คุณตากลับบ้านแล้วครับผม วันนี้คุณตาขับอีขาวมานะครับ ปกติขับอีน้ำเงินมาครับผม <laughs> มีหลายคันเกินครับขับไม่หมดครับผมคุณตา มีทั้งรถเก๋งทั้งรถซิ่งทั้งโอ้เยอะแยะเลยครับ คนอายุเยอะแล้วนะครับผมแต่ว่าแข็งแรงมากครับ คุณตาเนี่ย แข็งแรง หาเงินฟันดาบขึ้นเองนี่ครับผมโอ้โห คุณตาเขาจะขยันนะครับ โอ้ ล้วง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  กลับบ้านเราเหรอครับ
ยังครับ เติมน้ำมันก่อนครับ
<laughs> รถมา
รถมาสิกับตาไว้หน่อย
โอ้โหสุพรรษาเห็นรถใครไม่ได้ครับผม ขังไว้เลยครับไม่ให้ไปครับผม นี่ก็ว่างๆนะครับผมว่างงานแล้วครับ <coughs> ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ นี่เราก็มาเดินเล่นแถวสวนกล้วยเราหน่อยนะครับผม นี่ของโรงเรียนนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นของเราหมดเลย ประมาณ ยี่สิบไร่ครับ สุพรรษาหมูอ้วน อ้อนแล้วครับอ้อนแล้ว วิ่งไปจับมือกันแล้ว วิ่งแล้วครับโอ้โหวิ่งแล้วครับโอ้โหโอ้ จับมือกันไปแล้วครับดูข้างหลังครับผม น่ารักมากครับสุพรรษาก็ยอมให้จับมือด้วยนะครับ โอ้ จับมือพี่ฟิล์มไว้ด้วยครับโอ้โห นี่เป็นความรักนะครับผม ของช้างกับคนนะครับ ไม่คิดว่าเขาจะติดขนาดนี้นะครับผม เรานี่ คิดไว้นะครับผม ถ้าเขาโตไปเขาน่าจะ หยุดติดนะครับแต่นี่ยิ่งโตยิ่งติดครับผม โอ้โหสุพรรษา ยิ่งติดแรงครับผมเดี๋ยวพี่ฟิล์มจะไปเรียนที่อื่นไม่ได้เลยนี่ติดแรงขนาดนี้นี่ พี่ฟิล์มจะไปเรียนที่อื่นได้ไหมนี่ติดแรงขนาดนี้
ค่ะ ก็เย็นแล้วนะคะ ก็ขอตัว ไปล้างจานก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Family เสือไทยด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย